พระราชบัญญัติกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกรกำหนดให้สกลมีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ใน 3 รูปแบบ วันนี้เรามาอยู่ที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมุกดาหาร เราจะมาดูการส่งเสริมการเรียนรู้ใน 3 รูปแบบของที่นี่กันค่ะ
จากอดีตสู่ปัจจุบันจากกรมการศึกษานอกโรงเรียนสู่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ จากสำนักงานกศนจังหวัดมุกดาหาร สู่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมุกดาหาร ด้วยความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของพี่น้องชาวกศนหรือสกรที่ได้รับภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ใน 3 รูปแบบ คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับให้กับกลุ่มเป้าหมายทั้งผู้พลาดโอกาส ผู้ขาดโอกาส และผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง สอดคล้องกับความต้องการความถนัดและความสนใจ สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างเท่าเทียมเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมุกดาหาร ได้กำหนดยุทธศาสตร์การดำเนินงานภายใต้กรอบแนวคิดมุ่งสู่การยกระดับคุณภาพการศึกษายกกำลังสามเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ดังนี้ ด้านข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาคุณภาพ เราจะเน้นให้บุคลากรมีสมรรถนะประจำสายงาน และพัฒนานวัตกรรมทางการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับการจัดการเรียนการสอน และการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการ ด้านสถานศึกษากศนตำบลและแหล่งเรียนรู้คุณภาพ เรามีศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิต และแหล่งเรียนรู้ในชุมชนคุณภาพ ที่ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายอย่างมีคุณภาพ ด้านผู้เรียนผู้รับบริการคุณภาพ เราจะเน้นการสร้างสมรรถนะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนในเรื่องของการปลูกจิตสำนึกความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ และการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้นอย่างมีคุณภาพ และพัฒนาทักษะที่จำเป็นด้านการใช้คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี โดยบูรณาการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ร่วมกับครูบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน อาสาสมัครกศนและภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมสร้างชุมชนให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง ภายใต้ยุทธศาสตร์ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านต้นแบบแห่งการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ทั้ง 5 กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ ขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้กรอบแนวคิด 1 ครู 1 ห้องเรียนออนไลน์ โดยให้ข้าราชการครูทำหน้าที่จัดการเรียนการสอนจากศูนย์เรียนรู้ออนไลน์ ผ่านระบบ Google Meet และระบบ Facebook Live กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการพัฒนานวัตกรรม จัดทำคู่มือกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยทีมบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน ร่วมกับครูกศน.ตำบลกำหนดแผนการจัดกิจกรรมในพื้นที่ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาวะผู้สูงอายุที่จะให้ความสำคัญในการเข้าไปส่งเสริมทักษะและวิถีการดำรงชีวิตผ่านหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ และหลักสูตรเพื่อคงสมรรถนะกายจิตสมองของผู้สูงอายุทั้ง 4 มิติ ได้แก่ ด้านสุขภาพ ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ สภาพแวดล้อม และเทคโนโลยี เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตสังคมชุมชน และความเป็นพลเมืองที่ดีของประชาชนทุกช่วงวัย ในรูปแบบฝึกอบรม และการศึกษาดูงาน เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข กิจกรรมสร้างงานสร้างรายได้ เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถและทักษะการประกอบอาชีพของแต่ละบุคคล ในรูปแบบกลุ่มสนใจ ชั้นเรียนวิชาชีพ กิจกรรมการฝึกอบรม และรูปแบบการเรียนรู้รายบุคคล
ค่ะและนั่นก็คือบทบาทภารกิจของสกร.จังหวัดมุกดาหารสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
การเรียนรู้จังหวัดมุกดาหาร